วัคซีนแอสตร้าเซเนกาของอังกฤษบริจาคให้ไทย สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส สถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย เปิดเผยผ่านเพจเฟซบุ๊ก ยู เค in Thailand ระบุว่าวัคซีนจากการบริจาคของรัฐบาลสหราชอาณาจักรเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เพื่อช่วยกระจายวัคซีนให้ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย เปิดเผยผ่านเพจเฟซบุ๊ก ยู เค in Thailand ระบุว่าวัคซีนจากการบริจาคของรัฐบาลสหราชอาณาจักรเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เพื่อช่วยกระจายวัคซีนให้ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรค และนางจุฬามณี ชาติสุวรรณ อธิบดีกรมยุโรป กระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรัฐบาลไทย รับมอบวัคซีนออกซ์ฟอร์ดแอสตร้าเซเนกาจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส การบริจาคครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการบริจาควัคซีนชุดแรกจำนวน เก้า ล้านโดสของสหราชอาณาจักร ซึ่งจะเข้าสู่โครงการโคแวกซ์จำนวน ห้า ล้านโดส และบริจาคโดยตรงกับประเทศอื่นๆอีก สี่ ล้านโดส สหราชอาณาจักรยังมีแผนบริจาควัคซีนเพิ่มเติมอีก โดยจะบริจาคทั้งสิ้น ร้อย ล้านโดสภายในกลางปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อให้ทุกคนบนโลกสามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม